พระศาสดาได้สอนไว้ ในเรื่องของธรรมะห้าประการ ถ้าธรรมะห้าประการนี้ไม่ห่างไปจากคนเจ็บป่วยไข้หรือทุพพลภาพรายใด ผลที่เขาหวังได้คือ อรหัตผลในปัจจุบัน เขาสามารถหลุดพ้นจากอาสวะกิเลส พ้นจากความแก่เจ็บตายได้ไม่ต้องตายอีกต่อไป ธรรมะห้าประการเนี่ยก็คือหนึ่ง ถ้าเขาพิจารณา ความไม่งามในกาย ให้เขาพิจารณาเห็นความไม่งามในกายอยู่เป็นประจำ นะ อย่างที่สองเนี่ย นะให้เขาเห็นความเป็นปฏิกูลของอาหาร อาหารที่เขากินไปเนี่ย ให้พิจารณาให้เห็นความเป็นปฏิกูล ว่าที่สุดแล้วก็ต้องเป็นอุจจาระปัสสาวะไป อย่างที่สามเนี่ยให้เขาวางความพอใจในโลกทั้งปวง นะ ไม่ว่าจะเป็นวัตถุข้าวของทรัพย์สินเงินทองญาติพี่น้องเนี่ยให้เขาค่อยๆวางความพอใจไป อย่างที่สามนะอย่างที่สี่ให้เขาเห็นความไม่เที่ยงในสังขารทั้งหลาย ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยไม่เที่ยงมีการแปรเปลี่ยน อย่างที่ห้าเนี่ย มรณะสัญญาอันเขาตั้งไว้ดีแล้วในภายใน ให้เขาพิจารณาเห็นถึงความแตกดับความแตกสลาย การเกิดการดับในภายในจิตของเขา ว่าทุกอย่างในโลกเนี่ยมีการเกิดและการดับทั้งสิ้น มีการแตกสลาย ถ้าคนเจ็บป่วยไข้หรือทุพพลภาพรายใดไม่ห่างจากธรรมะห้าประการนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าของเราบอกว่า เขาจะได้เป็นพระอรหันต์ในปัจจุบัน หลุดพ้นจากความแก่เจ็บตาย ถ้าคนไข้มีธรรมะโยมก็จะดูแลง่ายอุปถากง่ายขึ้น นะ คนไข้จะไม่เป็นภาระของพวกเรามากนะ และตัวเขาเองก็เป็นประโยชน์ด้วย อีกอันหนึ่งในเรื่องของการวางจิตก่อนเสียชีวิต พระองค์บอกว่า บอกภิกษุทั้งหลายพวกเธอทั้งหลายจงมีสติ และสัมปชัญญะรอคอยการทำกาละ นี้เป็นอนุสาสนีของเราสำหรับพวกเธอทั้งหลาย ให้มีสติและสัมปสัมปชัญญะรอคอยการตาย มีสติสัมปชัญญะทำอย่างไร พระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ย ให้เราเจริญสติปัฏฐานสี่ สติปัฏฐานสี่เนี่ยพระศาสดาอธิบายด้วยอะไรด้วยอานาปานสติ รู้ลมหายใจที่ไหลเข้าไหลออกไหลเข้าไหลออกแค่นี้วางจิตอยู่กับลมหายใจที่ไหลเข้าไหลออก
อริยสาวกนั้น ย่อมรู้ชัดอย่างนี้ว่า ชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อันเราอยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้ทำเสร็จแล้ว กิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้ไม่ได้มีอีก ดังนี้แล อยู่ในนรกตลอดหนึ่งกัปนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสถึง ผู้ที่มีเจตนา ทำสังฆเภท ทำทำสังฆเภทคือทำสงฆ์ให้แตกกัน
ครับ
อ่ามันมีอยู่ใน อนันตริยกรรมห้าใช่ไหม ในในในข้อที่ห้าเลยแหละ สังฆเภทนะ อ่าอันนี้จะ อันนี้จะชัดหน่อยอันนี้ <coughs> แต่ อันอื่นเนี่ย ไอ้สังฆเภทนี้จะชัดหน่อยเรื่องของตกนรกกัปหนึ่ง
อืม
แต่อันอื่นเนี่ยไม่เคลียร์ <laughs> ต้องต้องตามดูต่อว่าถ้าไม่ใช่อันนี้ มันมันคืออะไร
ครับ
ถ้าไม่ใช่สังฆเภทนะ แค่เป็นการกล่าวตู่คนนั้นคนนี้คนโน้นภิกษุเป็นเรื่อง เป็นเรื่องที่ควรสรรเสริญหรือติเตียนก็มีไง เพราะมันมีพระสูตรรองรับด้วยว่า สรรเสริญคนที่ควรติเตียนติเตียนคนที่ควรสรรเสริญ อะไรพวกนี้มันก็เลยมีมีทั้งบวกทั้งลบ แต่ว่าการกล่าวตู่พระพุทธเจ้า ในพระวินัยที่บอกว่าบัญญัติสิ่งที่ไม่ใช่บัญญัติ สิ่งที่ไม่ใช่ธรรมว่าเป็นธรรมอย่างเงี้ย นี่กล่าวตู่ไหม กล่าวตู่เหมือนกันนะใช่ไหม ไม่ใช่ธรรมว่าเป็นธรรมเป็นธรรมว่าไม่ใช่ธรรม ถ้าคนถ้าคนกล่าวอย่างเงี้ยก็คือก็ถือว่ากล่าวตู่ ในกรณีนี้ เป็นเหตุให้ต้องตักตกนรกหนึ่งกับเยียวยาไม่ได้แก้ไขไม่ได้หรือไม่ เพราะอาตมาก็ ได้ยินมาเหมือนกันอ่ะมันยังไม่เคลียร์ <laughs> เดี๋ยวจะไปบอกโยมผิดไปโยมกำลังจะทำถูกแต่อาจจะไปบอกผิดว่าทำไม่ถูกก็ได้ <laughs> โยมโยมกำลังอาจจะกำลังติเตียนผู้ที่ควรติเตียนโดยความเป็นจริงตามการอันควรก็ได้ ซึ่งอาจจะไม่เกี่ยวกับนรกหนึ่งกัปนี้ เพราะมันไม่ใช่อนันตริยกรรมห้า ไอ้กล่าวตู่ว่าเป็นธรรมไม่ใช่ธรรมไม่ไม่ใช่ธรรมเป็นธรรมเนี่ยบัญญัติว่าไม่ได้บัญญัติ ไม่ได้บัญญัติว่าบัญญัติอย่างเงี้ยอันนี้กล่าวตู่เหมือนกันแต่ไม่ใช่สังฆเภท ไม่ใช่สังฆเภท แต่ไม่ใช่ทุกคนไงแต่ไม่ใช่ทุกคนที่ที่จะทำสังฆเภท ไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำสังฆเภทได้ ว่ามันมีบุคคลที่ทำทำสงฆ์ให้แตกกันได้ก็มีทำให้แตกกันได้ก็ไม่มี หรือพยายามเพื่อจะทำให้มันแตก ก็มี สังฆเภทก็คือการที่ การที่มีภิกษุทำลาย ทำลายสงฆ์แตกกัน เกี่ยวกับภิกษุนะฝ่ายหนึ่งมีภิกษุสี่รูป ฝ่ายหนึ่งมีภิกษุสี่รูปเหมือนกัน เป็นแปด รูปที่เก้าประกาศให้จับฉลากว่านี้ธรรมนี้วินัยนี้สัตถุศาสตร์ ท่านทั้งหลายจงจับสลากนี้จงชอบใจสลากนี้ อันนี้คือคือเกี่ยวกับ ภิกขุกับภิกขุ ฝ่ายหนึ่งมีสี่ฝ่ายหนึ่งมีสี่ เหมือนทะเลาะกันเรื่องธรรมวินัยน่ะ แล้วก็มีรูปที่เก้าเนี่ยมา มาประกาศให้ เหมือนมามาตัดสินให้ นอกจากนี้แล้วภิกษุ นอกจากภิกษุแล้วคนที่ ก็มีภิกษุณี สิกขามานา เอสิกขามานาเนี่ยประมาณไหน ใครเข้าใจตรงนี้บ้างมันมีสิกขามานา สมณเณรสมณเณรีเออถ้าสมณเณรสมณเณรีเนี่ยก็พอเข้าใจแต่มีสิกขามานาเข้ามาด้วย สิกขามานาก็คือผู้ อ่า เคยเข้าไปดูว่าผู้ที่ถือ ถือปฏิบัติ ในหกข้ออย่างเคร่งครัดหรืออะไรนะ
ครับ เห็นว่าเออ
ก่อนก่อนที่จะบวชเป็นสามเณร
ก่อนใช่ใช่ก่อนที่จะบวช เอ่อน่าจะ สิกขมานานี่คือลักษณะผู้หญิงที่จะไปบวชเป็นภิกษุณี
ใช่ใช่ใช่
ต้องประพฤติสิกขามานาก่อน
อ่า
ครับ
ก็ต้องต้อง ต้องประพฤติ <coughs> อย่างเคร่งครัดนะถ้าเกิดขาด ทุผิดเมื่อไหร่ต้องมาเริ่มใหม่
เริ่ม เริ่มใหม่
เอออันนี้เป็นเรื่องยากนะ
ครับ
<laughs> เออถ้าพระพระเนี่ยอาจจะไม่ต้องเริ่มใหม่จะต้องปลงอาบัติปลงอาบัติไปไง แต่ผู้หญิงเนี่ย ผิดไม่ได้เลยตลอดระยะเวลา
ครับ
เท่าไหร่นะสองปีใช่ไหม
ครับผม
ก่อนที่จะบวชอ่ะ
ครับ
ต้องต้องถืออันเนี้ย
อืม
เอ่อ ภิกษุภิกษุณี สิกขามานาสามเณรสามเณรี